ว่าล่างก็ล่างว่าบนก็บนแล้วเด้ไปตะกี้ไป
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับ มื้อนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่ วัดปูกระเบื้องแตกนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะครับเป็นบรรยากาศช่วงแรงๆแอดกระทำหน้าที่มาติดตาม ตัวเลขแนวทางของปูกระเบื้องแตกฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC ซึ่ง FC ก็เรียกร้องมาหลายนะครับบอกว่าติดตามปูกระเบื้องแตกให้แน่นะครับมื้อนี้แอดก็มาทำหน้าที่ให้แล้วสำหรับพ่อพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ก็ลอง เอาไปเป็นแนวทางลองเบิงนะครับขันบ่มักกับพานเด้อพ่อพี่น้องเด้อทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นแนวทางคือว่าล่ะครับพ่อพี่น้องเอ้าถ้าจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องมาฟังพร้อมๆกันนะครับว่าปูกระเบื้องแตกสิว่าจังใดเน้นตัวใดสำหรับงวดวันที่16ตุลาคม64ครับ เปลี่ยนชื่อบัดนี้ปู
โอ้ย
มื้ออื่นนี่เลขออกนะ
ออกของต้นเนาะนี่มันออก
<laughs> เห็นไหนติ
ค่อยเว้ามาเว้าจังซี่เนาะค่อยเว้าจังซี่ เว้าเป็นคำ
ความหมาย ปูฝันยังบ่ตั้งแต่ปูปล่อยตัวเลขออกมาตะกี้ฝันหยังบ่นิมิตอีหยังบ่
ก็ฝันอยู่ นิมิตว่าเขาเอาลูกน้อยมาให้เลี้ยงหลาน สองคน
เอาลูกน้อยมาให้เลี้ยง
แม่น
กับหลานสองคน
ลูกหลานน่ะละ
โอ้ ลูกหลานเอาหลานน้อยมาให้เลี้ยง
สองคนลูกที่แฝด
เป็นลูกฝาแฝด
ออกไม่ไหมเนี่ยออกบ่ท่านนั่นออกมา
บ่
เลี้ยงเลย วันใหญ่เด้นี่
ฝันแต่เมื่อใดดอกปู
ว่าสองมือนี่ล่ะ
โอ
สอง้มือ มันเลี้ยง
แล้วมันหมายความว่าจังไดบัดนี้ปู
แต่พัน เอามันลูกพี่แฝดมันนี่มันเป็นเลขเป่าว่า
แน่
มันสิบ่เป่าสิ
แม่นเป่าอีกแล้วที่บัดนี้ เนาะ
มันสิบ่เป่าว่า
ไปหลายหม่องหลายบ้านก็เข้าค่ายเลขเป่าดิปู
เป่าปูกันให้ไป
ว่าแล้วผมก็ลืมเลขปูจักให้ตัวใดไว้ดิลืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
<laughs>
ลืมเนาะมันไปหลายหม่องเลยมันลืมนี่ปู มันจักสิวางไหนปูให้ตัวใดไว้ก่อน
เอา ให้77เด้กับ11 เด้
โอ้ปูให้77กับ11ไว้ เลข3ตัวปูให้ตัวใดก่อน
เลขสามตัวกัน726เด้
726กับ77กับ11นั่นเด้
ถ้า
ผู้ที่ซื้อ71ก็ได้
แม่น
ผู้ที่ซื้อ77ก็ได้11ก็ได้นั่นเห็นว่า
แต่ว่ามือสุดท้ายฟันทุ่งบันบ่หลายตัวเด้บัน
มื้อนี้ฟันแล้วบ่มื้อนี้
ฟันแล้วเพราะว่ามันได้เด้ สองอันเขาเต็งไว้มันแปลออกแล้ว
แปลว่าจังไหนที่สองเขา เต็งไว้ปู
บัดนี้เป็นหนึ่งเด้
เนี่ย
มันเป็นหนึ่งเด้บัด
สองเต็งไว้คือที่เปลี่ยนหนึ่งปูอธิบายให้ ผู้ขาฟังเลย
เอ้า มัน นั่งสวดมนต์เรานั่งก็เห็นเด้บัดนี้
โอ้
บัดนี้มันเลขในสมาธิว่ามันเลขฝันมันเลขฝันเล่นเขาเต็งไว้
หลังจากที่ปูปล่อยเลขไปแล้วเนาะ แล้ววันนี้ก็ตาม คลิปก่อนน่ะเขาเต็งไว้เลขตัวเลขสองนั่นวะ
แม่นแม่น
เขาเต็งหางมันไว้
ไม่ให้มีปัญหาเนี่ย
แล้ววันนี้หลังจากหันมาวันนี้ปูได้มานั่งสมาธิ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี่ นั่งสมาธิเห็นในสมาธิบัด
แม่น สวดมนต์ก็นั่งอยู่หั่นเลย
ครับ
นั่ง ตี 4ตี 3ตี 4
ครับ
ลุกสวดมนต์ นั่งสวดมนต์ชั่วโมงนึงเลยนั่งเลย บัดนี้มันขึ้นมาโลด3ตัวคือเก่าแล้ว
สามตัวเปลี่ยนตัวใดบัดนี้ปู
ขึ้นมาบัดนี้มันเรียกร้อยก็เปลี่ยนไหม
โอ้ยเปลี่ยนฮอดหลักร้อยพุ่นบ่เด่น
บัดนี้116เนี่ยบัด
เป็น116หรือ611ก็ได้
แม่น
สิกลับบ่ใช่เฮาปู
บ่กลับ
บ่กลับเลย
บอกเขาเจ้าบ่ให้ต้องกลับเลย
116เลย เดี๋ยวนี้หาซื้อกันจ้าละวันแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ขอยพันปล่อยไปใส่แต่ว่าซุ่มนั่นเขาโถโมาเอาหลายคนแล้ว เขานำมาหลายแล้ว
บ่ไอ้ว่าเจ็ดบ่ได้นั่งสมาธิ
แต่เช้ามานี่ <laughs> หลายแล้ว ขึ้นก็มี แต่ เช้าก็มีแล้ว
แล้ววันนี้ ส่วนเลขสองตัวเป็นไดบัดปู
เลขอันล่างบ่
เลขล่างเฮาเป็นจังได
เลขล่างข่อยย่านคันบ่ออก11ก็สิออก44เด้อ
77บ่เอาบ่
เอา
เอาโอ้เอาคือเก่าอยู่ ให้ว่าเพิ่มเข้ามาอีกเนาะ
คือเป็นแม่44เพิ่มออกมาคือ เพราะว่าเด็กน้อยก็ฝันเกี่ยวกับน้อยอันนี้เป็นเลขฝันเนาะ
ครับ
ฝันเด็กน้อยสองคนนี่เด็กน้อยผู้หญิงเขาบ่ให้มันผู้ชายเด้
โอ้
คันผู้หญิงนี่เป็น4เห็นบ่
ครับ
เด็กน้อยผู้หญิงสองคน
ครับผม
เขาไม่ไปเลี้ยงหลานลูกหลานนี่ไป
หรือสิเป็น144บ่หรือจังได
นี่สิเป็น11คือเก่าก็บอกว่าถูกเด้
เด็กน้อยสองคนเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
เห็นบ่ เปลี่ยนก็สิเป็น8แล้วปูเนาะปูเป็น8เป็น9เนาะปู8เนาะอันนี้ตีซอยปูได้นี่หว่า
บ่เอาบ่นี่เกี่ยวกับ8
บ่ได้ ตีปูกับเด็กน้อยไหมเอามาให้ปูแหม
นั่นว่าเขาบ่ตีใส่
ตี11เลย
ตีหนึ่งแล้วเด็กน้อยสองคน
นะครับบ่11กับ44
เท่านั้นแหละ
เอาง่ายๆว่าเลขปูกับมี44 77 11
แม่น
เท่านี้
แม่น
ล่าง
แม่น
แต่ว่าบนนี่ที่เป็นไอตัวมาใหม่นี่ก็คือ116
แม่น
ตัวเก่าคือ
726
726
เท่านั้น
ตัวเก่าเอาไว้บ่ปู
เอาไว้นำตัวหามันนั่นเนาะฮะ
<laughs>
กันฟันท่องก็16 16ตัวเดียวนั่นแหละ
ฟันบนเนาะ
ฟันบนอย่างเดียว
ฟันบน16ตัวเดียวเลยโคโลเลยกลับบ่ปู
บ่ต้องกลับเลขข่อยมันเป็นจังซี่
โอ้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ห้ามเอาไปผสมกัน
บ่ผสมกันดอกเสียเงินดอก
มันก็ประหยัดลงตัวคันมันบ่ได้ซื้อบนบวกล่างติ
ประหยัดแล้ว นั่นแหละผู้ใดอยากคันบ่อยากเล่น3ตัวยันบ่ถึง3ตัวก็ซื้อ16ตัวเดียว
ซื้อ16ตัวเดียวโลด
บ่ต้องมาเล่นเล่นล่างก็เล่นตัวเดียวแต่เนาะ
โอ้
มันจะได้เงิน
เล่น16ตัวเดียวบ่ต้องกลับความมันก็เล่นง่ายตัวเลข1 1 1นี่เด้ปูอัน11ทั้งหน้านี่เฮาสิมาซื้อบ่ทั้งบนหรือ
เอาหมดก็มันก็อยู่ข้างล่างอะเด้หนึ่งหนึ่ง
บ่แม่นว่าเพิ่นว่าทั้งบนแม่เฮาสิมาตัดเล่น11 บ่
บ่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 
ปูตีมาเป็น116เด้
บ่บ่
แม่นบ่ซั่น
บ่ได้ตัดดอก
11นี่บ่ให้ขึ้นบนเลย
บ่บ่
เอาประเด็นก็คือ16โลด
แม่น
นั่น
16ตัวเดียว
พวกมันก็ชื่อง่ายเนาะให้ว่าตั้งแต่ผมไปเอาเลขมานี่บ่มีหม่องใดชัดเจนเท่านี้ดิปู ชัดเจนเพราะหยังที่บ่บนก็คือบนเลยบ่ต้องเปลียงเงินซื้อหลายดิเดี๋ยวนี้
โอ้ยหมู่เจ้าอย่าไปหาเสียพญานาคนี่เนี่ยกันซุ่มเขาเจ้าเขาส่งกันซึ่งโอ้ย มันบ่คือดอก ไปเอาเท่าไหร่มันให้เกิด นั่นขึ้นมาแล้วเนาะ มันเห็นขึ้นมาเฮ็ดให้เฮาเห็นเฮานั่นไหนนะ
เออ เออ
สู่นั้นเขาเจ้าผู้เขาเจ้าเคยได้บ่ได้ดอก
ผู้เคยติดเคยได้
เออเคยได้บ่ได้ดอก ที่ว่าโอ้ยเรียก ลกบ่มีตัวของหลวงพ่อมัน สั่นจะซื้อค่อยวางสิแล้ว
เออคันคิดว่ามันบ่มีในหลอกอย่าซื้อติ
เออข่อยบ่ พระเก่งเลขเนาะซั่นว่า
อืม
ก็ตามสมาธิข่อยเนาะ
อืม
ถือก็ถือบ่ถือคือบ่ถือเลยว่า
เออ มันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่เนาะปู่
แม่น
นั่นตัว
แล้วก็ว่างมันนั่นอยู่แล้วมันก็ขึ้นมา มันก็สิบ่เซิงว่าแดงแล้วมันขึ้นมาใส่มือตาก็เนาะ
ตัวอัน116เนี่ย
แม่น สีแดงก็บ่แดงแห้งอะนะมันก็
โอ
นั่น้นะ
ครับ
นั่งมันก็ขึ้นนั่งชั่วโมงนึงแล้วบ่ค่อยชั่วโมงหรอกไปขอสวดมนต์ชั่วโมงนึงนั่งประมาณ30นาที
โอ้ปู่สวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งนั่งสมาธิอีก30นาทีมันขึ้นมาก่อนแต่ว่านั่งโดนก็นั่นอยู่
แม่น
แต่ว่าช่วงที่มันขึ้นมาประมาณ30นาทีเลขขึ้นมา
แม่น
นั่นเห็นบ่ ชัดเจนตัวบัดนี้
ก็
เอาก็ลองเบิ่งเด้อ FC
โค้งสุดท้ายนี่ล่ะโค้งสุดท้าย
ว่านี่คือโค้งสุดท้ายแต่มื้ออื่นก็
บ่เอาอีกแล้วบ่นั่นแล้ว
คาเทียมันมานี่ปู่
มันอยู่แล้วเด้ บ่ว่าคันเป็นจังซี่มันบ่มาอีกดอก
คันเปลี่ยนชี้สิบ่มาอีก
บ่มีแต่ปัญหาแต่ละบัดนี้ฟันปัญหาหมู่เจ้าก็ตีออกตัวนี่ปัญหาเด้นี่มันข่อย
ฟันปัญหาเล็กน้อยนี่
คือมันบ่ข่อยเห็นสร้างไร่ป่ามาเห็นบ่
โอ้
เห็นบ่สร้างไร่ป่ามาสร้างสามตัวมันบ่ไร่ป่ามาเห็นบ่
ครับ
นี่ล่ะมันออก83เห็นบ่
อืม
นั่นแหละมันเป็นปัญหากัน อันนี้คือกันฝันเห็นเขาเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยง กับลูกหลานคือแม่น ลูกไผ่นั่นล่ะไปเขาออกลูกไผ่
ครับผม
เอามาให้หลวงพ่อเลี้ยงท่าน
ครับ
เอามาลูกแดงๆเนาะออกเขาต้องออกเอามาให้เนาะ
ครับผม
มันก็สิเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งๆตัวเนาะ
เด็กน้อยเป็น11
ก็ตีว่ามันหา
1112เท่านั้นเนาะปู่เนาะ
เออ
แม่นบ่ก็ที่ว่างสั้น เป็นพี่เป็นน้องเด้
อืม
ญาติพี่น้องแม่นบ่ก็สิบ่เป็นเลขพี่น้องอันนี้คือออกความเห็นซื่อๆดอกจักสิเป็นตัวใดผมก็บ่จักดอก
เออ เออ
เลขพี่น้องเนาะ11มันก็สิเป็น12เพราะว่าเด็กน้อยก็ตีเป็น1มี2คนก็เป็น12จังซี่เนาะปู่ได้บ่ได้บ่
โอ้ยข้อยบ่ไปทางนั้นเนาะสองก็บ่ได้ไป
โอ้ปู่ว่าบ่มี2เลย
เลขล่างบ่มีดอก
เลขโอหมายถึงเลขล่างปูว่าบ่มีสอง
คือไปอยู่หันเนาะเขาก็มาเห็นเลข11ก่อนนั่นบ่
ครับ
ว่าเขาค่อยเห็น77เนี่ยมันกันเดียวกันคือเก่าตัว้
โอ
แม่นบ่ซั่น
ครับผม
เขายังว่าเลข11มันขึ้นมาก่อนเด้อเลข 11อ่ะ
ครับ
บัดท่านโดนเลข77แดงขึ้นก็มาก็ยังว่าเด้
ครับ ครับ
มันก็ตัวเดียวคือเขาก็ปัญหานี่แหม
ครับ
มันบ่ได้หลายตัวเด้
ครับ
เพื่อที่เอาก็เอา
ครับอันนี้ก็บ่แม่นว่าพยายามสิพาปูหนีไปเลขตัวอื่นดอกอันนี้ก็คือความหมายว่า
บ่ อันปัญหามันก็เข้า ปัญหา
มาถามกันว่ามันมีโอกาสสิเปลี่ยนไปได้บ่คันมันเปลี่ยนจังซี่จังซี่นะก็ตามความสงสัยเนาะผมเป็นคนขี้สงสัยเนาะ
นี่ล่ะเขาเต็งไว้เนาะเต็งหางเลข2ตุ๊บจังซี่ไว้เนาะ
เต็งหางเลขสองปุ๊บ
นี่เขาก็ว่ามันสิเป็นเลขนั่นทั้งคนก็ว่าสิเป็น77บ่ มันเป็นหัวเนาะแต่หัวมันนั่นอยู่เด้หัวก็แบบนี้ล่ะ
เออโอ้ หัวมันความลงนี่ที
แต่ว่าหกเขาย่างหกให้เขายังว่าเขาเลขมันนี่เขาย่างหก
หกบน เลขว่านี้ปูยั่งหกบน
เขายังว่าแต่ตองหมดยังไง6 5 6เนาะ
ครับ
เขายังบอกอยู่เลย บัดนี้มา26อีกมา16อีกนี่นะ
โอ้ตอนงวดอีหลีนี่ปูได้ตัวใดก็ละมา
756
756
แม่น
นั่น เอาอะไรมาตั้งแต่ตองวดเนาะแต่ว่ามันก็ยังคงที่อยู่ที่แรก756มาแล้วมาค่อยมาเปลี่ยน726
แม่น
มาแล้วมาเปลี่ยน116ล่าสุด
แม่น
นั่น
มันก็ยังคือเก่าหกอย่างคือเก่า
ครับหกยังอยู่คือเก่า
ท่านข้อยก็บอกว่า <laughs> มันหก นั่นแหละเนาะ
ครับอันนี้ปูฟันธงหกไห้บัดนี้ ฉะนั้นแม่กิ๊กมาเขียนน้ำแน่บัด มาแม่กิ๊กมาเขียนตืมน้ำแน่เห็นไหม จักบาทเนี่ย ไอ้เขียนตั้งแต่ตัวเพิ่นปล่อยแต่ที่แรกตองวดอีดีเลขออกมือเดียวมันตอนมาหาเรา
นั่นน่ะ
756นี่นะปู
756
756มันดังไปเรียบร้อยแล้ว756นี่
มันงามอยู่เลขตัวนี้เป็นจังซี่แล้ว
ครับ ผมที่จะรู้บัดโค้งสุดท้ายเนี่ยบาทนี่ บน 6
ปากกาเบิดหมึก
ครับ นะบัดนี้ก็สิสรุปให้เพิ่นฟังที่บัดนี้เนาะปูเนาะ สรุปให้เพิ่นฟังก่อนจักหน่อยกันเด้อบัดนี้ครับ โอ้ยมื้อนี้ก็คืมอยู่ยังมื้อเนาะจักสิว่างไดเว้ย เอาครับพ่อพี่น้องโค้งสุดท้ายปูกระเบื้องแตกเด้อครับพ่อพี่น้อง งวดวันที่16ตุลาคม2564ปูกระเบื้องแตกให้ต่องวดมากครับพ่อพี่น้องครับให้756หลังจากนั้นมานะครับปูกับมา ได้ ไปนั่งสมาธิอยู่อีกฝั่งคลองทั้งหนึ่งนะครับเพิ่นกะ ได้มาอีกนะครับก็คือ ยั่งหกนะครับปูฟันหกบน นะครับฟันให้หกบน รอบสองปูได้มา726เด้อพ่อพี่น้องเด้อซึ่งคือล่าสุดนี่เมื่อคืนนี่เนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้าย
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี่ก็คือได้116ให้ว่าจังไดก็6อยู่หลักหน่วยมันต่อไป เลขปูเนี่ย ปูบอกว่า ไม่ต้องกลับบนคือบนล่างคือล่างเด้อครับขอเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งเลขปูกระเบื้องแตกบนคือบนล่างคือล่างไม่ต้องกลับนะครับ ก็สิสังเกตเห็นได้ว่าเลข6ติดหลักหน่วยตั้ง3ครั้งที่ปูได้นิมิตได้เลขมา คือครั้งแรกนี่เป็น756ครั้งที่2เป็น726ครั้งที่3เป็น116ครับพ่อพี่น้องครับก็ลองเบิ่งครับ ทางช่องก็ให้เป็นแนวทาง ปูก็บอกว่าคันออกคือออกคันบ่ออกออกตัวใหม่ปูวางสั้น บัดนี้ในส่วนของเลขล่างครับ โอ้เริ่มเบาเรียงอันเลข16คันซื้อ16เลยปูวางสั้น ในส่วนของเลขล่างนะครับบัดนี้ เลขล่างนี่ล่างก็คือเป็นล่างนะครับพ่อพี่น้องว่ามีโอกาสเป็นบนวันต่อปูว่าเปลี่ยนสั้นนี่ปูว่าของใดก็เปลี่ยนสั้นแต่เก่าแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ที่คำนึงถึงความปลอดภัยสิเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่สิไปจัดแจงเอาคันอยากเสียเงินหลายปูวางสั้น อันมีเว้าน้ำก้นปูเด้อครับ สำหรับในส่วนเลขล่างก็เป็น11 44กับ77กับ17นี่ เป็นไปได้บ่ปู
บ่มัน
บ่เอาเนาะ
บ่เอามัน
บ่เอาดอก แต่เพราะว่าเคยบอกกับปูอยู่ปูว่าอัน17ก็อาจ แล้วแต่มักเพราะว่า7กับ1มันตัวเดียวกันว่าซั่นแต่วันนี้ปูมั่นใจเลขล่างต้องเป็นเป่านะครับบ่แม่นเป่าบุญกินนะครับบ่แม่นครับ เลขหมายถึงเลขตองนะครับเป็น11 44 77ครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งคาเทียได้โชคได้ชัยทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นครับสำหรับงวดวันที่16ตุลาคม2564ให้พ่อพี่น้อง FC สู้ขู่สู้คนเนี่ยมืออื่นเนี่ยนะครับให้ได้โชคได้ชัยให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ใครได้โชคได้ชัยก็จะได้ ซอยสร้างซอยแปลงทั้งวัดปูกระเบื้องแตกน้ำกัน เจตนาปูก็คืออยากให้ FC ทุกท่านได้โชคได้ชัยเพื่ออยากให้ได้จตุปัจจัยมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานว่าสิเป็นวัดเพิ่นหรือสิเฮ็ดวัดใดก็ดีเบิดแล้วแต่เจตนาเฮาอยากเฮ็ดวัดใดก็ได้เป็นกุญเป็นกุศลเบิดสู่วัดนั่นแหละครับพ่อพี่น้องอ่ะจังไดสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ชื่นชอบติดตามปูกระเบื้องแตกอยู่กะตัวเลขชุดนี้นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากตัวเลขเด็ดๆของปูกระเบื้องแตกแต่ละงวดแต่ละงวดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ขออำลาพาจากซ้ำนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวจังไดคลิปหน้าพบกันไหมครับพ่อพี่น้อง FC ครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ